ปัญหาหลังคารั่วซ้ำซากหารอยรั่วไม่เจอแก้ไขกี่ครั้งก็ยังไม่หาย สามารถแก้ไขได้ไม่ยากแถมไม่ต้องเสียเวลารื้อถอนหลังคาเดิมออก ช่วยแก้ไขปัญหาหลังคารั่วซึมได้อย่างหมดจด แต่จะต้องทำยังไงนั้นนายช่างจะมาบอกครับ หนึ่ง ตรวจสอบโครงสร้าง ก่อนจะติดตั้งหลังคาใหม่ลงไปบนหลังคาเดิมนั้น ต้องตรวจสอบโครงสร้างหลังคาเดิม โดยให้วิศวกรทำการประเมินโครงสร้าง ตรวจสอบการรับน้ำหนัก รวมทั้ง slope หลังคา เพื่อป้องกันน้ำย้อนเข้าหลังคาเดิมได้ สอง ชนิดหลังคา การติดตั้งหลังคา double roof ควรใช้หลังคาที่มีน้ำหนักเบา เพื่อป้องกันการรับน้ำหนักมากเกินไปของหลังคาเดิม แผ่นหลังคาเมทัลชีทมีคุณสมบัติแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา ลักษณะเป็นแผ่นยาวรอยต่อน้อย จึงป้องกันการรั่วซึมได้เป็นอย่างดี ติดตั้งง่ายและรวดเร็ว สาม เสริมคุณสมบัติ ข้อดีของการติดตั้งหลังคา double roof เจ้าของสามารถอยู่อาศัยได้แม้ขณะทำการติดตั้ง ไม่เสียเวลารื้อถอนหลังคาเก่า ช่วยแก้ปัญหาน้ำรั่วได้ แถมยังช่วยลดความร้อนได้ด้วย เนื่องจากหลังคาเดิมทำหน้าที่เป็นฉนวนป้องกันความร้อนไปในตัว แต่หลังคาใหม่ก็สามารถเลือกชนิดที่ติดตั้งฉนวน พี ยู Foam ช่วยป้องกันการส่งผ่านความร้อนจากภายนอกเข้าสู่ตัวอาคารได้อีกชั้น ลดเสียงดังจากฝนตกได้เป็นอย่างดี การตรวจสอบงานรั่วซึมไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ เครื่องมืออุปกรณ์ที่มีความแม่นยำ และอาจเสี่ยงอันตรายในการตรวจสอบในพื้นที่ที่มีความสูง ให้นายช่างที่มีความเชี่ยวชาญเป็นคนช่วยดูแล รวมของรวมแรงไม่ต้องจ่ายเพิ่ม กับบริการซ่อมแซมรั่วซึมที่พักอาศัย เรามีทีมวิศวกรคอยให้คำปรึกษา ให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้ว่าจะได้รับงานบริการที่มีคุณภาพ และประกันงานบริการโดยทีมช่างจาก Dohome ควบคุมดูแลโดยทีมวิศวกรมืออาชีพ พบกับโปรโมชั่นและบริการดีๆจากนายช่าง ได้ที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่างทุกสาขา หรือที่ Dohome ToGo ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ โทร หนึ่งเจ็ดสี่หก กด หก นายช่าง ครบทุกงานสร้างตัวจริงเรื่องงานช่าง